สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้เอาเป็นว่ารักษาหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึงถั่วงอกนะครับว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินหรือเปล่า ผมต้องบอกก่อนเลยว่า ส่วนใหญ่ผมหาข้อมูลอ่ะมาจากเว็บต่างประเทศและก็เว็บไทยนะผม แต่ว่าในเว็บไทยเว็บต่างประเทศเนี่ยไม่มีเว็บไหนที่พูดถึงเรื่องกรดไหลย้อนแล้วก็ถั่วงอกเลยนะครับผม ก็ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ย ก็ บอกว่าไงดี ผมหาถั่วงอกตรงๆไม่ได้เลยนะครับผม แต่ว่าถั่วงอกเนี่ยมันคือต้นอ่อนของถั่วเขียวหรือว่าถั่วเหลืองนะครับผม และถั่วเขียวและถั่วเหลืองเนี่ยคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้นะครับผม ถ้าผมอ้างอิงจากตรงนี้เนี่ย มันก็กินได้อยู่แล้วอะแต่ว่าผมขอเพิ่มเติมนะครับ ถ้าจะกินจริงๆอะควรกินถั่วงอกอะแบบสุกมากกว่ากินดิบนะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ากินดิบเนี่ยถั่วงอกจะมีสารที่เรียกว่าไฟเตสอยู่ ซึ่งสารเนี่ยจะไปดูดซึมอาหาร ดูดซึมสารอาหารที่ทำให้เรา ไม่ได้รับประโยชน์นะครับผม ถ้าพูดง่ายๆคือมันไปขโมย ประโยชน์ของผักชนิดอื่นที่เราทานไปครับผม แต่ถ้าหากเราถั่วงอกไปทำให้สุกเนี่ยสารไฟเตสเนี่ยก็จะลดไปนะครับผม ถ้า บางเดิมทีเนี่ยถั่วงอกก็เป็นอาหารที่ให้โปรตีนสูง แล้วก็ให้พลังงานไม่มาก คนที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนอ่ะก็ควรกินอยู่แล้วครับผม แต่ถ้าพูดถึงถั่วงอกบ้านเราอ่ะ บ้านเราชอบกินถั่วงอกแบบดิบๆเนาะ กินกับ ก๋วยเตี๋ยวมะระ กินกับ อะไรนะ ออกส่วน อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าเราเป็นกรดไหลย้อนแล้วอยากกินถั่วงอก นำไปต้มดีกว่าครับผมนำไปต้มก่อนดีกว่า ถ้ากินแล้วมีอาการก็ไม่ต้องกินต่อ ถ้ากินแล้วมีอาการ ก็พูดผิด ถ้ากินแล้วไม่มีอาการ โทษโทษโทษเบอร์ละ ถ้ากินแล้วไม่มีอาการก็กินต่อ ถ้ากินแล้วมีอาการก็ไม่ต้องกินครับผม แต่ว่าผมก็ได้ไปสอบถามในแบบ AI เพิ่มเติมอะไรเงี้ย AI ก็บอกว่าถั่วงอกเนี่ยไขมันต่ำแคลอรี่ต่ำย่อยง่ายไฟเบอร์สูง คนเป็นกรดไหลย้อนกินได้ AI นี่ต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ เราจะไปเชื่ออะไรมันหมดไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกมาอย่างนี้ก็ลองดูก็ได้ครับผม ถ้าใครมีอาการกรดไหลย้อนที่แบบฉับพลันเรื้อรังอยู่ก็ลองใช้กาวิสคอนบรรเทาได้ก่อนนะผมหาซื้อตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าตรงตะกร้าตรงนี้ก็ได้นะครับผม ก็คลิกเลยคลิกไปดูก่อนคลิกไปดูเล่นๆก็ได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ